จังหวะนายกลุงตู่ยังไม่ท้อเร่งปั่นแต้มลงพื้นที่หาเสียงยอมลางานวันนี้ลงสวนลุมแถมมีคิวปราศัยแน่นยาวไปถึงก่อนวันหย่อนบัตรที่จบลงที่เวทีอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินหลังชัดเจนแล้วว่ายังไงก็ต้องแย่งแต้มกันระหว่างพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมด้วยกันในปีกพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันที่แต่ละพรรคมีจุดแข็งต่างกันไปโดยเฉพาะการมีบ้านใหญ่เป็นฐานตามด้วยกระแสและกระสุนเช่นเดียวกับพรรคพี่พลังประชารัฐของลุงป้อมที่ได้เปรียบกับแนวก้าวข้ามความขัดแย้งที่หลุดจากข้อจำกัดการดิวการจับขั้วในการตั้งรัฐบาลที่ยังเลี้ยงกระแสบนหน้าปัดข่าวได้ตลอดแบบคุมจังหวะรุกก็ดีรับก็ได้อย่างที่เห็นล่าสุดกับการแก้ทางหลังไพบูลย์ออกมาชิมลางดึงกระแส เอฟ ซี ฝั่งอนุรักษ์นิยมที่ถูกกระเพื่อมโดยบิ๊กตุ๋ยพีรพันธ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีการพูดถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและตามมาด้วยการออกมาของเสี่ยโอชัยวุฒิตอบโต้บางพรรคที่แตะปมการเกณฑ์ทหารอันเป็นที่มาของประกาศพลังประชารัฐไม่ร่วมเพื่อไทยเพราะนโยบายไม่สอดรับกันเหตุมาจากที่ไม่เคยพูดชัดกรณีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ก็เช่นเดียวกับอีกฟากข้างฝั่งขั้วพรรคการเมืองฝ่ายเสรีนิยมหรือที่เรียกกันฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลของทิมพิธาไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยที่กดดันกลางอากาศทุกครั้งที่เจอให้พรรคพี่ใหญ่ฝ่ายนี้อย่างเพื่อไทยแสดงความชัดเจนการจะจับขั้วตั้งรัฐบาลกับฝ่ายประชาธิปไตยก่อนไปดิวข้ามขั้วหรือไปแตะกับพรรคทหารพี่น้องอย่างที่ก้าวไกลประกาศชัดว่าไม่ร่วมไม่นับรวมประเด็นปลีกย่อยที่สอดคล้องคล้ายกันกับปมจุดยืนต่อมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่นักการเมืองทุกพรรคระมัดระวังในการแสดงท่าทีซึ่งทั้งหมดยังไม่นับรวมท่าทีความพยายามแตะเป็นพรรคพี่พรรคน้องจากก้าวไกลในหลายเวทีจนมาสู่การประกาศของเศรษฐาวันก่อนว่าให้เลือกเพื่อไทยทั้งหมดเพื่อไทยไม่มีพรรคพี่น้องที่ว่ากันว่าในประเด็นท่าทีความไม่ชัดเจนดังกล่าวของเพื่อไทยส่งผลให้ในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผลโพลสำรวจพรรคก้าวไกลเริ่มขยับตามใกล้เพื่อไทยจนทำให้นายแบกนางแบกออกมากดดันจนทีมยุทธศาสตร์เพื่อไทยต้องขยับเตือนไปยังผู้สมัครสสของพรรคให้ขยันกว่าเดิมในการลงพื้นที่พบประชาชนที่ความเคลื่อนไหวในทิศทางการกดดันให้แสดงท่าทีทางการเมืองให้ชัดเจนดังว่าทำให้อุ๊งอิ๊งต้องออกมาอีกช็อตเมื่อวานซืนประกาศให้ดูที่สีหน้าตนเองจะร่วมกับคนที่ทำรัฐประหารพรรคมาถึงสองครั้งหรือไม่ แต่ก็ไม่ยอมเอ่ยปากชัดว่าจะไม่ร่วมกับทั้งพรรคพี่และพรรคน้องคือพลังประชารัฐของลุงป้อมและรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่หรือไม่ที่ถัดจากนั้นเมื่อวานลุงป้อมก็ออกจดหมายฉบับที่เก้าที่นอกจากจะส่งสารแจงในทีว่ายังคงตีมก้าวข้ามความขัดแย้งไม่ได้ปิดทางดิวข้ามขั้วร่วมกับเพื่อไทยอย่างที่ไพบูลย์พูดทางหนึ่งเหมือนส่งนัยยะสัญญาณในทีผ่าน How to ป้อมวิธีการตั้งรัฐบาลแบบลุงป้อมที่ตอบในคำถามที่ว่าพรรคพลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนอย่างไรจะร่วมกับใครพรรคไหนว่าเป็นเรื่องที่ต้องรอให้เป็นตามขั้นตอนที่เหมาะสมด้วยเงื่อนไขเฉพาะหน้าซึ่งขึ้นอยู่กับการเจรจาอย่างรอบคอบและต้องเป็นไปในนามมติพรรคไม่ใช่เรื่องที่ใครคนใดคนหนึ่งจะมาประกาศตัดสินจะไม่เป็นเช่นนั้นหากจะมีที่เด็ดขาดแน่นอนก็คือพลังประชารัฐจะตัดสินใจทุกเรื่องทุกอย่างด้วยเหตุผลต้องร่วมกันก้าวข้ามความขัดแย้งและว่าคนที่มีประสบการณ์การเมืองจะรู้ว่าในการจัดตั้งรัฐบาลทุกครั้งที่ผ่านมาล้วนมีเรื่องราวที่แปรเปลี่ยนไปไม่เคยเป็นไปอย่างที่ประกาศไว้ในช่วงหาเสียงทั้งนั้นมีข้อมูลที่จะพูดถึงการปรับเปลี่ยนของพรรคเพื่อเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนมากที่สุดเสมอไม่แต่เท่านั้นลุงป้อมยังมาขยี้ตอบแบบสอดรับกับที่หลานอุ๊งอิ๊งพูดถึงว่าจะไม่จับร่วมกับพรรคที่มีคนเคยทำรัฐประหารเพื่อไทยถึงสองครั้งในวันนี้ว่าก็แล้วแต่ก็ผมไม่ได้ทำนี่ผมไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้ทำผมมาช่วยท่านนายกเท่านั้นเองเมื่อถามว่าแสดงว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการทำรัฐประหารอย่างที่นางสาวแพทองธารบอกใช่หรือไม่ลุงป้อมตอบว่าไม่มีหรอก